แนะนำจับคู่รุ่นสุดปังนะคะ ที่ใส่ด้วยกันแล้วดูแพงดูสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอนำเสนอ LaRose Number สิบหก นะคะ แล้วก็กระเป๋า Chapter หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองค่ะ นี่เลยเห็นไหมคะว่าอยู่ด้วยกันแล้วคือดูสวยดูแพงมากอ่ะเดี๋ยวแนนจะพามาดูทั้งรองเท้าทั้งกระเป๋าเลยนะคะ ว่าฟังก์ชันน้องกระเป๋าแล้วก็ฟังก์ชันน้องรองเท้าของเราเป็นยังไงบ้างเนาะนี่ค่ะพามาเปิดกระเป๋า Chapter หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กันก่อนเลยนะคะ ให้ดูเลยว่าดีไซน์เขาสวยมากๆเลยนะคะ เหมาะกับการไปได้ทุกสถานการณ์เลยนะคะไม่ว่าจะทำงานนะคะ ออกเดินเที่ยวนะคะ หรือว่าไปห้างสรรพสินค้า อยากบอกว่าตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันแน่นอนค่ะ เปิดมาปุ๊บนี่ช่องแรกของเรานะคะ เป็นช่องที่มีความกว้างมากๆเลย ข้างในฟังก์ชันปังมากเพราะว่านี่ค่ะมีที่ใส่บัตรนะคะ มาให้ถึง สี่ ช่องด้วยกันนะคะ แต่สามารถใส่ได้มากกว่า สี่ ใบบวกๆเลยนะคะ แล้วสองฝั่งก็มีช่องอเนกประสงค์นะคะ สามารถใส่ตลับแป้งหรือว่าจะเป็น blush on หรือว่าจะเป็นทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกก็ใส่ได้ค่ะ ให้ดูช่องตรงกลางกันบ้างเลยเนาะ ช่องตรงกลางก็เป็นช่องอเนกประสงค์ของเราค่ะ ที่มีความฐานกว้างมากๆเลยนะคะะให้ดูก่อนว่านี่ เรามีสายไฮบริดนะคะ ความหนานะคะ นุ่มนิ่มมาให้อีกเช่นเคยเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ cross body ให้ดูด้วยนะคะ ให้ดูช่องด้านในกันก่อนนี่เลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นซิป safety ที่เป็นตาข่ายที่สามารถเห็นของด้านในได้สะดวกเลยนะคะ มีสายคล้องกุญแจมาให้ปกติเช่นเดิม อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มีช่องอเนกประสงค์อันใหญ่ ๆ เลยมาให้ถึง สอง ช่อง แล้วก็ตรงนี้สามารถใส่ปากกาได้นะคะ อีก สอง ช่องด้วยกันเลยค่ะ ให้ดูเลยว่าสามารถใส่ wallet อันใหญ่ของเราไปได้สบายๆเลยนะคะ wallet ที่ใหญ่สุดปังสุดก็สามารถใส่ได้สบายมากๆเลย นี่ก็จะเป็นช่องอเนกประสงค์ช่องกลางของเรานะคะพามาดูอีกหนึ่งช่องนะคะ ช่องนี้เป็นช่องที่ปังที่สุดของเราเลย นั่นก็คือช่องอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะ เปิดให้ดูด้วยซิปคู่แบบนี้นะคะ ลูดไปได้เลยค่ะ สุดๆแบบนี้ เปิดมาปุ๊บนี่มีความกว้างมากๆเลยนะคะ มีปีกกันตกสูงด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าของเราจะตกเนาะ ช่องนี้เป็นช่องอิเล็กทรอนิกส์ยังไงเอ่ยนะคะ อันแรกเลยสามารถใส่ iPad ได้แบบนี้นะคะ เป็นช่องที่แยกออกมาแบบนี้ทำให้ iPad ของเราไม่เป็นรอยนะคะ จะสามารถนะคะใส่นี่ค่ะ เป็นที่ชาร์จ iPad ก็ได้ ฝั่งนี้เป็นนะคะ power bank ก็ได้ หรือว่าจะใส่โทรศัพท์มือถือรุ่นที่แบบใหญ่มากๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ช่องนี้ก็คือสามารถใส่ของอิเล็กทรอนิกส์ได้แบบนี้เลย ได้อย่างง่าย ๆเลยด้วยนะคะทำให้ดูช่องสุดท้ายของเรานะคะ นั่นก็คือช่องด้านหลังเราก็มีเหมือนกันนะคะ สามารถใส่ของอเนกประสงค์ได้อีกเช่นเดิมเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ น้องก็มีสามารถใส่ร่มนะคะ ที่ช่วงนี้เราฝนตกบ่อยๆเนาะก็จะเป็นร่มนะคะใส่ได้เลยฝั่งนี้ และอีกฝั่งหนึ่งอาจจะใส่เป็นขวดน้ำก็ได้นะคะ หรือใส่เป็นกล่องแว่นก็ได้แม่แล้วทรงก็ยังจะสวยอยู่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการ cross body ที่ใส่ของเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าทรงยังสวยอยู่เลยด้วย ซึ่งสีที่แนนนะคะกำลัง cross body อยู่นี้เป็นสีเทาไพลินนะคะ ต่อไป สีนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์นั่นเองค่ะ และสีนี้นะคะสีดำ และสีถัดไปนะคะเป็นสีแดงเบอร์กันดีค่ะ และสีสุดท้ายของเราเป็นสีน้ำตาลโอวัลตินนั่นเอง นี่สวยทุกสีเลยนั่นเองนะคะ ใครชอบสีไหนนะคะ ก็จัดได้เลยค่ะ ราคาของน้องนะคะ ก็น่ารักมากๆอยู่เพียงแค่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี วี พี ลดเพิ่มตามนี้แคปได้เลยนะคะ Birthday วี พี ลดนะคะ เหลือเพียง สองพันสองร้อยแปดสิบหก บาทเท่านั้นเองค่ะ ต่อมานะคะมาเป็นรองเท้านะคะที่สามารถ match ด้วยกันอย่างแบบว่าเป๊ะปังนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ LaRose สิบหก ของเรานะคะ รุ่นนี้มีด้วยกัน สาม สีค่ะ นั่นก็คือสีดำกาแล็กซี่นะคะ สี brown mahogany brown ของเรา และสีสุดท้ายที่แนนใส่อยู่นะคะ ก็คือสีลาเต้นั่นเองอ่าพามาดูฟังก์ชันกันเลยดีกว่าแนนขอรีวิวเป็นสีลาเต้นะคะ นี่ให้ดูความสวยงามนะคะ ด้านข้างก่อนสีนี้คือละมุนมากๆเลยอ่าให้ดูฟังก์ชันนะคะ ดูดีไซน์ก่อนเลยละกันนะคะ ดีไซน์ของเราเนาะให้ดูเลยนะคะ ตรงนี้มีความนะคะเว้าโค้งเหมือนแบบแม่น้ำทำให้ดูเท้าของเรานะคะ มีความเพรียวมีความเรียวนะคะ สวยมากๆเลย พามาดูตรงส้นกันนะคะ ส้นตรงนี้นะคะ สาม นิ้วด้วยกันเลยค่ะ ใส่และดูขาเพรียวขาเรียวแน่นอนนะคะ แต่ตัวส้นของเขานะคะ มีความแข็งแรงทนทานค่ะ วัสดุนะคะเป็น พี ยู ที่มีความแข็งแรงมากๆเลยนะคะสำหรับตัวฐานนี้ทำให้ใส่แล้วเดินมีความมั่นคงสุดๆค่ะ ขาเรียวและยังเดินสบายเดินง่ายด้วยนะคะอ่ามาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นแผ่นยางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามสไตล์รองเท้าสุขภาพของ Hadara เนาะ ตรงนี้มีนะคะแผ่นรองช้ำให้ด้วยนะคะ ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ มีความนุ่มนะคะ แต่ว่าไม่ยวบไม่ยุบไม่แบบว่าไม่มีความบุ๋มลงไปนะคะ มีความคืนตัวตามสรีระเท้าทุกรูปแบบเช่นเดียวกันค่ะ ใส่นะคะเดินแล้วก็จะไม่เมื่อยค่ะ สามารถใส่ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ให้ดูดีไซน์ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะมีความเป็นลายปัก Hadara ด้วยนะคะ สวยมากๆเลยอ่าและให้ดูนะคะ ตรงนี้เรานะคะสามารถปรับได้ตามสรีระรูปเท้าของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นหน้าเท้ากว้างนะคะ ตรงนี้มีความอูมหรือว่ามีความแฟบก็สามารถปรับได้เลยค่ะ พามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังที่บอกว่าเป็น พี ยู ที่มีความแข็งแรงทนทานนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะเป็นกันลื่นด้วยนะคะ ที่มีความละเอียดสามารถกันลื่นได้เป็นพิเศษเลยค่ะ ราคาของน้องเขานะคะ ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรี วี พี ลดเพิ่มตามนี้เลย และ Birthday วี พี เหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทค่ะสำหรับตัวไซส์ของน้องนะคะ เริ่มตั้งแต่ไซส์เบอร์ สามสิบหก นะคะ ไปจนถึงไซส์ สี่สิบเอ็ด เลยค่ะ ให้ดูความยาวเท้าหรือว่าความกว้างตามนี้ได้เลยนะคะ หรือทักถามแอดมินของเราก็ได้ค่ะทวนสีหนึ่งรอบนะคะ นั่นก็คือสีลาเต้นั่นเองค่ะ สีนี้เลยนะคะ ถัดไปข้างบนเป็นสี mahogany brown นะคะ ดูมีความแบบว่าเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ สวยมากๆตรงมะฮอกกานีตรงนี้นะคะ และสีสุดท้ายของเราคือสีดำกาแล็กซี่นั่นเองค่ะ สีนี้ก็จะมีความตัดกับฐานนะคะ ให้ดูเป็นแบบว่ามีความสีดำอยู่ในกาแล็กซี่ท้องฟ้านั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็น สอง รุ่นที่ match แล้วเป๊ะปังมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากได้รุ่นนี้นะคะ ต้องรีบทักถามแอดมินเลยเพราะว่าหมดไม่รู้ด้วยนะคะ